คุณไพลินคำสิริคุณบุญชู คุณบัวขายใจกล้า คุณสุรัตนาจันทรังสี คุณวิจิตรกาญจนวงศ์คุณสุภาหิลานี คุณกาญจนาปาเกอร์ คุณงามลักษณ์สิงหะพรหมสาร คุณหมอ ชินทัพวงศ์คุณสุพรนะฮะคุณอำนวยคุณจนาแต่งสวน ทอดผ้าบางสกุลก่อนนะครับ ทอดผ้าบางสกุลก่อนหน่อย ไทยธรรม จะพึ่งนะครับไทยธรรมทอดผ้าบางสกุลก่อน เอาวางไว้ก่อนไทยธรรมนะ ทอดผ้าบางสกุลก่อนนะครับ เดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะพิจารณาผ้าบางสกุลก่อน พนมมือไว้นะครับพนมมือไว้ ทอดหรือยังอ่ะ เอาวางผ้าบนภูษาโยงนะครับ วางผ้าลงบนภูษาโยง วางผ้ายกขึ้นแล้วก็วางลง ยกขึ้นแล้วก็วางลง แล้วก็พนมมือไว้ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
โอเคครับ ต่อไปเราเขากล่าวคำถวายจตุปัจจัยธรรมแป๊บหนึ่งนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต บังสกุรจิวรานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโน สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิบังสกุรจีวรานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะปิยชนานังทีครตังหิตายะสุขายะ
สาธุ
ทีนี้ยกประเคนจตุปัจจัยเทธรรมเดี๋ยวพระสงฆ์ผู้ชายยกให้ประเคนกับมือผู้หญิงก็วางบนผ้ารับประเคนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญทุกท่านกลับ นั่งที่เดิม พี่ปราโมทย์ขอเชิญในต้นผ้าป่านี่ ยกต้นผ้าป่าไปกับผ้าไตรไปที่ท่านเจ้าคุณเลยครับ ท่านจะได้บังสุกุลครับ ต้นผ้าป่ากับผ้าไตรครับ ยกไปท่าน ท่านจะได้บังสุกุล
แนนซี่ แนนซี่
พี่แนนซี่ถ่ายรูปด้วยครับ พี่แนนซี่เป็นยายกล้อง โอ้ ไม่ใช่ ตากล้อง เดี๋ยวให้พี่แนนซี่เป็นตากล้องนะ ปกติต้องยายกล้องเนี่ยเนาะ ตากล้องมืออาชีพนะ <laughs> เอาตากล้อง เอาพี่อำรัก
ป้าก็ไม่เชื่อนะ ป้าว่ามัน
พระไตร พี่ปราโมทย์ พี่ปราโมทย์ โทษครับ พระไตร วางติดต้นผ้าป่าไว้ครับ เดี๋ยวท่านจะบังสุกุล วางติดไว้ เดี๋ยวท่านจะพิจารณาบังสุกุลเองนะครับ เสร็จแล้ว ขอบพระคุณมากครับ